สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เป็นเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มาถ่ายไผ่ให้เพื่อนๆชมอีกหนึ่งต้นนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่น้ำเต้าเขียวเล็กนะครับ ทางผมเองก็เพิ่งได้มาไม่นานนะครับ ได้มาจำนวนสองต้นนะครับ สำหรับไผ่น้ำเต้าทองแคระนั้นได้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็มีแบ่งขยายให้เพื่อนๆไปเป็นระยะนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่งได้ ก็แยกออกมาได้หนึ่งต้นนะครับ ตัวนี้ เป็นไผ่ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เป็นไผ่น้ำเต้า โดยส่วนตัวถือว่ามันเป็นไผ่มงคลนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็มักจะปลูกไผ่น้ำเต้ากันหน้าบ้านนะครับ หน้าสำนักงานหรือออฟฟิศ แต่ตัวนี้มันจะเป็นไผ่ที่มีขนาดเล็กยิ่งเราเลี้ยงในกระถางนะครับ คอยตัดแต่งรูปทรงตามที่ต้องการนะครับ ก็จะทำให้เขาฟอร์มสวยขึ้น ในปัจจุบันเริ่มมีการนำมาทำเป็นบอนไซนะครับ ลงกระถางแบบสวยๆนะครับ จัดเป็นสวนไผ่นะครับ ป่าไผ่บอนไซขนาดเล็กนะครับ ก็สวย แต่ว่าผมเองไม่ค่อยมีฝีมือในในด้านการจัดไม้กระถางเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ถือโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ